มึงเป็นจั่งใด กูบอกว่าอย่าข้ามทาง อย่าข้ามทาง เห็นคนแล่นอยู่กลางทางพุ้น แล่นข้ามไปหาเขา มึงฮู้บ่ว่ามึงอันตรายส่ำใด ถ้าเกิดมึงตายมานี่เฮ็ดจั่งใดนี่ กูนี่ถืกสวดทั้งเป็นเลย กูสอนแต่น้อย มึงคือบ่หลาบ พอใหญ่มามึงฮู้ว่ามึงสิหนีจากเฮือนบ่ หรือมึงเก็บกดบ่ มึงฮักผู้อื่นบ่ ฮะ มึงเห็นคนดีอื่นดีกว่ากูบ่ เห็นเขาแล้วลีๆๆ เขาอยู่กลางทางเนี่ย แล่นข้ามไปรถสวนเอาเกือบตายตัวน่ะ เป็นจั่งใดบาดนี้ มื้อหน้านะ เที่ยวหน้านะ กูสิฟาดเลย เที่ยวนี้กูขู่มึงไว้ซื่อ กูสิเอาฟาดหนักๆ อีหลี เที่ยวหน้าเนี่ย เอาคือแต่น้อยเลย เอาให้หลาบคือน้อยเลย เห็นเขาละดิ้นตายไป เขามาเกือข้าวมึงอยู่บ่ มึงเห็นเขาเกือข้าวมึงจักคนอยู่บ่ มึงจึงไปแล่นฮับเขา เป็นมิตรก็เป็นฮู้ กูเข้าใจอยู่ดอก เป็นมิตรมึงก็มิตรอยู่เฮือนก็ได้ เขาสิข้ามมาบ้านมึงอยู่ ยังอีก ออกมา อีนั่นออกมา กูว่าได้ลงทัณฑ์ ถ้ากูลงทัณฑ์อีหลีนี่มึงระวังไว้โลด มึงบ่ต้องเข้าไปลี้ ออกมาแม่ มึงบ่ต้องเครียดให้กูดอก มึงบ่ต้องกินข้าว ถ้ามึงเครียดให้กูนั่น ถ้ามึงเก่งมึงก็หอบเสื้อผ้าหนีโลด หนีไปอยู่นำเอฟซีมึงพุ้น กูบ่เลี้ยงมึงแล้ว มึงเว้ายาก มาหามึงตายกูสิถืกด่า ห่วย มา ลุก